ในที่สุด KAMEN RIDER GOTCHARD ก็เก็บเคมี่ครบ 101 ตัวกันจนได้ ซึ่งผมก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะครับ เพราะปกติแล้วถ้ามาแนวเยอะๆ กว่าจะเก็บครบก็น่าจะเป็นช่วงใกล้อวสานกันซะมากกว่า จากบทความในเว็บ Official ก็ยังบอกกันว่าทางทีมงานก็โล่งใจ ที่ในที่สุดก็ปล่อยการ์ด 101 ใบออกมาจนครบกันสักที เพราะจะให้เล่าใบละตอนก็คงจะไม่ทันกันแน่ๆแต่สุดท้ายด้วยการกระจายบทไปทางพระเอกบ้าง ผู้ร้ายบ้าง แขกรับเชิญบ้าง ก็ทำให้เราได้เห็นกันในเรื่องกันไปจนครบนะครับสำหรับเคมี่2ตัวสุดท้ายก็คือพาคุแรปเตอร์และโอจิราแคนซึ่งเรนเกะก็ได้คิดเกมขึ้นมาว่าใครจับ2เคมี่ตัวสุดท้ายได้ก่อนก็จะได้นิจิกอนกันไป พวกโฮทาโร่ได้เบาะแสของพาคุแรปเตอร์จากคาจิคิที่มักจะได้พบเจอเรื่องแปลกๆเป็นประจำ และแต่ละคนก็เลยหาวิธีที่จะจับพาคุแรปเตอร์ออกมา โฮทาโร่จะวางกับดักด้วยอาหารที่เขาทำขึ้นมาเอง ซาบิมารุจะใช้โดรนที่ใช้เสียงของ X-Rex หลอกล่อมันออกมา ส่วนรินเนะกับเรนเกะใส่ชุดไดโนเสาร์เพื่อให้มันคิดว่าเป็นเพื่อนกัน แต่แผนทุกคนก็ทำให้สำเร็จพาคูแรปเตอร์ได้ออกมากินอุปกรณ์ทุกอย่าง เพื่อนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างรังของมัน พวกโฮทาโร่ที่ได้ไล่ตามไป ก็ได้เจอกับโอจิลาแคนเคมี่ที่อยู่ในหมวดเดียวกันด้วย ทั้งสองได้อาศัยอยู่ร่วมกันเพื่อปกป้องกันและกัน และโฮทาโร่ก็ได้ถูกวาร์ปไปหากีกิส นิจิกอนเองก็ถูกแย่งชิงไปด้วย กีกิสพยายามจะทำให้เคมี่ตกอยู่ในความมืดอีกครั้ง เพื่อเปลี่ยนเป็นเมากรรม แต่ก็เจอนิจิกอนใช้ Rainbow Breath ลมหายใจที่จะเปลี่ยนเคมี่และการ์ดเป็นสีรุ้ง ซึ่งเคมี่ก็จะไม่ถูกความชั่วร้ายครอบงำจนกลายเป็นเมากรรมได้ ความสามารถนี้เกิดจากการร่วมมือของโฮทาโร่ที่อยากให้มนุษย์กับเคมี่สามารถอยู่ร่วมกันได้ และนิจิกอนที่เกิดมาจากโฮทาโร่ในตอนที่แล้วฮอปเปอร์วัน สเกโบสและแอนทรูเปอร์สามารถฟื้นขึ้นมาได้ก็จากพลังของ Rainbow Blaze นี่แหละ เพราะว่ามันสามารถรักษาอาการผิดปกติต่างๆของเคมี่ได้อีกด้วย ในตอนนี้เราก็ได้เห็นความสามารถใหม่ของ Rainbow Gotchard กับพลังที่แข็งแกร่งที่สุด Gotcha Brothers โดยการใช้ Rainbow เคมี่ซึ่ง Rainbow Gotchard จะแปลสภาพเคมี่ให้กลายเป็น KAMEN RIDER ที่ในส่วนตาและผ้าพันคอจะเป็นสีรุ้ง ส่วนเปลวเพลิงที่หน้าอกก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนกับ Rainbow Gotchard ในรูปแบบนี้เคมี่จะเคลื่อนไหวด้วยความต้องการของตัวเอง และก็อตชาร์ดทั้ง 3 ก็ได้ร่วมมือกันเอาชนะกีกิสลงได้ สุดท้ายแล้วกิกิสที่ดูเหมือนจะเข้าใจทุกอย่างทั้งเรื่องราวของเคมี่แล้วก็โฮทาโร่แต่แท้จริงแล้วเขากลับไม่ได้เข้าใจอะไรเลยซึ่งทางทีมงานก็บอกกันว่าการใช้พลัง Gotcha Brothers จะมีกันอีกอย่างแน่นอนถ้าอ้างอิงจากการ์ดที่ออกมากันแล้วก็น่าจะเป็นชุดหลักๆของเรื่องนี้กันนะครับอย่าง Steam Hopper Ant Wrestler Needle Hawk ส่วนร่างอื่นๆก็คงต้องลุ้นกันว่าชุดโดนเอาไปย้อมกันแล้วหรือยังแม้ว่าราชาแห่งความมืดกีกิสจะได้พ่ายแพ้ไปแต่เรื่องราวก็ยังคงไม่จบเพราะไคลแม็กซ์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นถัดมาก็จะเป็นเรื่องราวของสามพี่น้องแห่งความมืดที่ก็ได้เดินหน้ากันสักทีอโทรพอสก็ยังคงชัดเจนว่าต้องการจะให้กรีออนฟื้นคืนชีพกันอยู่และคิดว่าถ้ากรีออนยังอยู่เรื่องราวก็คงจะไม่เป็นแบบนี้กันแน่ๆโคลโทที่ได้รับพลังแห่งความมืดจากกีกิสเพิ่มมาแต่เธอก็ไม่สามารถควบคุมมันได้และเริ่มออกอาละวาดเธออยากจะให้พี่น้องทั้งสามกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ดูเหมือนว่ายิ่งเธอพยายามเท่าไหร่มันก็จะยิ่งห่างออกไปเท่านั้นส่วนลาเคลซิสที่บังเอิญไปจ่ายตลาดและพบกับโคลโทก็ไม่อยากกลับไปเป็นตุ๊กตาแบบเดิมกันแล้วเธอก็ได้บอกกับเคียวกะว่าเธออยากเป็นมนุษย์เอาจริงๆผมว่าคำพูดนี้ก็ดูปักธงเหมือนกันนะครับหลังจากที่อาจารย์มินาโตะได้ไปคุยกับเบื้องบนของสมาพันธ์นักแปรธาตุแต่ก็สรุปว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรกันเหมือนเดิมก็ทำให้เขาคุยกับสปาน่าว่าสมาพันธ์นักแปรธาตุเนี่ยก็ควรต้องโดนรื้อกันได้แล้วและสร้างองค์กรสำหรับคนรุ่นใหม่ขึ้นมาซึ่งอาจารย์มินาโตะก็ได้ขอให้สปาน่ามาร่วมมือกันด้วยอันนี้ผมว่าก็ดูจะเป็นอีก subplot ที่น่าสนใจกันเลยอาจารย์มินาโตะบอกว่าจะรื้อแล้วจะทำยังไงกันดีถ้าง่ายๆผมว่าก็อาจจะมาทรงก่อตั้งสมาพันธ์แห่งใหม่ก็ได้อะไรแบบนั้นและสุดท้ายก็ได้มีผู้ที่ออกมาจากประตูของอุโรโบรอสเวิร์อีก2คนพวกเขาจะมีชื่อว่าราชาแห่งความมืดเจลแมนและกาเอเรียซึ่งก็ได้บอกกันว่าแต่เดิมแล้วราชาแห่งความมืดจะมีด้วยกัน3คนและทีมงานก็บอกกันเลยว่าราชาแห่งความมืดทั้ง3ก็จะเป็น last boss ของเรื่องนี้การต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นความน่าสนใจของราชาแห่งความมืดทั้ง3ก็คือแต่ละคนจะมีรูปร่างที่เอามาจากปีศาจในนิทานภาคปัญญาละส่วนกีกิสมีปีกเจลแมนมีเขากาเอเรียมีกรงเล็บก็คงจะพอเดากันได้ว่าสุดท้ายราชาทั้ง3ก็น่าจะได้รวมร่างกันเป็นร่างดั้งเดิมอะไรกันแบบนั้นจะว่าไปแล้วแค่กิกิสคนเดียวเนื้อเรื่องก็ยังรู้สึกตึงกันมากนี่มาแบบคูณ3ก็คงจะเหนื่อยกันไปเลยและก็ทำให้น่าคิดว่านักแปรธาตุแห่งรุ่งอรุณที่ก็ไม่น่าจะมีเคมีกันเยอะเอาชนะตัวแบบนี้กันได้ยังไง ก็ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็น keyword ในการเอาชนะราชาแห่งความมืดกันก็ได้สำหรับเรื่องราวของหนังโรงเองก็เริ่มมีเผยๆออกมากันบ้างแล้วเท่าที่เราได้เห็นก็จะเป็นการที่พวกโฮทาโร่เดินทางไปยังอนาคตของเดเบรกซึ่งโฮทาโร่จาก2ไทม์ไลน์ก็จะได้เจอกันอีกครั้งยังไงตรงนี้เดี๋ยวผมรอดูว่ากลางสัปดาห์มีอะไรอัปเดตกันไหมแล้วเดี๋ยวผมก็จะค่อยมาทำคลิปพูดคุยกันอีกทีนะครับในตอนต่อไปราชาแห่งความมืดเจลแมนและกาเอเรียได้มาอย่างโลกจากอุโลโบรอสเวิลด์เป้าหมายของพวกเขาก็คือนักแปรธาตุที่แข็งแกร่งที่สุดหรือคุโดฟูกะพ่อของรินเนะสามราชาแห่งความมืดรวมไปถึงกีกิสได้เข้าประชิดตัวฟูกะพวกโฮทาโร่รินเนะและสปาน่าได้รีบมุ่งหน้ามาและแปลงร่างเป็น KAMEN RIDER พวกเขาต้องต่อสู้กับราชาแห่งความมืดเพื่อปกป้องฟูกะแต่กลับต้องถูกไล่ต้อนด้วยพลังอันชั่วร้ายที่เกินคาดคิดของเจลแมนและกาเอเรียในตอนความชั่วร้ายถือกำเนิดสามราชาแห่งความมืดผู้ชั่วร้ายไฮไลท์ของตอนแน่ก็จะเป็นการมาของอีกสองราชาแห่งความมืดและการกลับมาอีกครั้งของฟูกะที่ก็น่าสนใจว่าคราวนี้จะเป็นร่างจริงกันหรือยังส่วนสามพี่น้องแห่งความมืดเองก็ดูน่าสนใจเพราะมีภาพของอโทรพอสที่เกี่ยวก้อยกับรินเนะจะได้สงบศึกกันจริงๆหรือเปล่าหรือจะมีเบื้องหลังอะไรกันอีกและโคลโทที่ดูจะโดนทำให้บ้าคลั่งกันยิ่งขึ้นและลาเคลเซสก็น่าจะได้แปลงร่างเป็นวาวราชกันอีกรอบและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GOTCHARD ในตอนที่ 39 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างฟูกะที่จะกลับมาอีกครั้งจะใช่ตัวจริงกันหรือยังและอีก2ราชาแห่งความมืดจะเทพกันขนาดไหนก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ